สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
What
WatchwhyChannel
Channel
กับช่วง
What Why Review
Watch Why มีคนลืมอ่ะ
มัวจะรอจะแกล้งอีอ้อมอยู่เมื่อกี้
มึงอ่ะ
อัดมาตั้ง10 กว่าคลิปแล้วอีไหวยังเข้าช่วงไม่ถูกเลยอ่ะ
เออไม่ถูกเลยอะไรเดี๋ยวรู้ตัววะเนี่ย
เปิดคลิปก็ไม่ถูกปิดคลิปก็ไม่ถูก
ไม่ได้ พูดในเรื่องก็ไม่ถูก
ก็ไม่ถูก
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
ทำอะไรบ้างวะเนี่ย
น้องๆบอกช่วงนี้คือหนูได้อะไรอะคะพี่ที่หนูมาดูพี่นะคะ
ใช่ อาทิตย์นี้กลับมาอีกครั้งกับ WatchwhyReview ซึ่งครั้งที่เราทำ
ใช่
category ในส่วนของตัวหนังเกี่ยวกับเพลงหรือดนตรีไป
ดนตรีเอ่ยอะไรเอ่ยไปแล้ว
ดนตรีที่ไม่ใช่ดนตรีอะค่ะ
บางคนก็เป็นดนตรีบางคนก็ไม่เป็นดนตรีเพราะ
ถูกจริงๆทำมันเยอะมากทุกคนไปย้อนดูได้นะคะ
ใช่ซึ่ง category ในวันนี้ในเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราสดใสไปละ
อืม
อ่ะ
เราก็จะ
วันนี้ก็สดใสอยู
สู่หนังที่มัน่แบบ
หรอของมึงสดใสเหรอ
อ่ะของกูสดใส feel good
สดใสนิดนึง วันนี้เราก็เจอมาในเราเคยมีการเสียดสีสังคมการ
อ่ะ
artistic ไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดี
เออ
อ่ะ
ฮะ
เราก็เลยมี ความดราม่าหรือการเสียดสีที่มันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ละเอียดอ่อนมากขึ้นไปอีกนิดนึง
ครับผม
อืม
จากในส่วนของตัวสภาพสังคมทีนี้เราจะ
อืม
move มาสู่ในหนังที่เกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติ
อืม
ชาติพันธุ์หรือแม้กระทั่งสีผิวของคนในสังคมอะไรเงี้ย
อืมฮึ ครับ
อืมความต่างระดับ
ซึ่งมันก็ ใช่จริงๆมันคือเรื่องของความต่างซึ่ง
สปีชีส์
อือหือ
จริงๆก่อนที่เราจะทำ EP หรือ category เนี่ยเราต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่ามันเป็น topic ที่ละเอียดอ่อน
อือหือ
เป็น delicate issue ที่
อืม
มันอาจจะเกิดคำพูดหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้ต้องขอตัวไว้ก่อนว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะ
มาก
judge ในเชื้อชาติหรือว่า color หรือว่า country อะไรก็แล้วแต่แต่
อืม
ใช
เพียงแค่ว่าอัน่เนี้ยมันเป็นมุมมองที่หนังที่เราเคยดูกันแล้วมันสะท้อนออกมาเราเลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวหนังที่ดีและ
อยากบอกต่อ่
ใช
เป็นหนังที่นี่ดีกว่า
มันสอนอะไร
มันเป็น
เป็นหนังที่
กับเราอะไร
กระบอกเสียง
สอน
เงี้ย
ที่เล่าเรื่องนี้นี่แหละ
เป็นหนังเป็นกระบอกเสียงดีกว่าอืม
ใช่ที่ดีเราก็เลยรู้สึกว่าเราเลือกละกันเนอะเราสามคนก็เลยตัดสินใจว่า
ใช่
อืม
เลือกที่จะทำ category นี้มาแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ
อืม
whatever นะไม่ได้จ้าแต่
ใช
อืม
อย่าเข้าใจเจตนาเราผิดเนอะ
่
จริงไม่หรอกเป็นหนังที่
ถูกต้อง
เราว่าหนังทุกเรื่องที่เราเลือกมาเป็นหนังที่เหมือนกับอย่างที่อ้อมบอกเป็นกระบอกเสียงที่บอกถึงบอกว่า แบบมันควรทลายกำแพงพวกนี้ไปได้แล้วกับการที่เราจะ
ถูกต้องมันควรเท่าเทียมนานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาวัดว่าคนนี้เป็นแบบนี้คนนั้นเป็นแบบนั้นมันไม่ได้มีแค่เรื่องเพศแต่เรื่องสปีชีส์ทางชาติพันธุ์ต่างๆอ่ะเราก็โดนแบบถูกปลูกฝังในเรื่องของความต่างเราเนี่ยมาตั้งแต่เด็กแต่จริงๆแล้วในปีนี้คือปี
ใช่ มันคืออืม
2021 แล้วมันคนแบบทลายกำแพงมนุษย์คือมนุษย์คนคือคน
จริง ถูกต้อง ทุกคนเท่าเทียมกัน
ไม่ได้มีอะไรไปกว่านี้
จริงไม่ว่าจะสูง
ทุกคน
ใช่
เตี้ยดำขาว
ขาว
ทุก
อะไรอย่างนี้
เราอะรู้สึกว่ามันต้องเรียนรู้ถึงความ diversity หรือความแตกต่างของคนแล้วก็
อืม
ต้อง
respect เขาอะอย่างที่ไวพูดดีมากเลยนะเมื่อกี้แบบ
ใช่ ใช่แต่น็อตพูดได้ดีมากเราเริ่มที่น็อตเลยค่ะ
ไอ้มันรู้ได้ไงอ่ะมันรู้ได้ไงอ่ะมันรู้ได้ยังไงอ่ะ
ใครพูดก่อนได้เปรียบนะคะ
ว่ากูกำลังจะ
ซี
กูเตรียมไว้เลยกู
เข้าอ่ะ
ซีนเมื่อกี้อะ
เตรียมมาไว้เลยเมื่อกี้
ไม่ต้องตบตีแย่งชิงกัน หวยออกที่คุณน็อตค่ะ
แย่ละ
ไป
ทุกคน
ซึ่งนั้นคือเรื่องอะไรคะ
นอนหลังอันนี้ต้องมีสตินิดนึง
มึงเกริ่นไว้นานนะกูรอเลยเมื่อกี้
หนังเรื่องที่เราจะเอามาฝากทุกคนในวันนี้เป็นหนังที่ชื่อว่า
เกลียด
HiddenFigures หรือว่าเป็นตัวละเป็นชื่อภาษาไทยเราไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร
มือหายเหรอ
เป็นเหมือนอารมณ์แบบเงา ที่อยู่มองไม่เห็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ซึ่งแบบ Hidden Finger อ่ะเป็นผู้กำกับของ เป็นกำกับโดยไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่ว่าอยากออกเสียงให้ถูกคือ Theodore Melfin
ไม่ใช่คนอังกฤษแน่นอน
กราบตรงนี้เลยค่ะ
เป็นคนอะไรคะ
ซึ่งแต่ว่าจริงๆหนังอ่ะเป็นหนังของอเมริกันนะเป็นเชื้อสายอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับสตรี3คน
อเมริกาเหรอ
ครับ
ซึ่งสตรี3คนเนี้ยเป็นสตรี3คนที่เป็นผิวสี
อ่ะ
อ่า
อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าจริงๆภูมิหลังของประเทศอเมริกันมันก็จะมีความ sensitive ในเรื่องของคนผิวดำผิวขาวเกิดการฆาตกร้รมของคน
อยู่แล ว
อืม
ผิวดำที่ถูกจัดถูกทรมานอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เป็นพลเมืองชั้นสองหรืออะไรก็แล้วแต่
อือหือ
ผู้กำกับหรือหนังเรื่องนี้หยิบยื่นประเด็นอันนั้นที่เข้ามาผ่านช่องทางหรือกระบอกเสียงของผู้หญิง3 คนในช่วงระยะเวลาของสงครามเย็น
ครับ อ่ะ
อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าสงครามเย็นมันเกิดขึ้นระหว่างสหภาพโซเวียตกับ
อืม
อือหือ
อเมริกาที่พยายาม
ยุคนั้นเนาะยุคนั้นเป็นยุคที่ยังแบบเพิ่งเลิกทาสอะไรแบบนี้ไหม
อืมอืมอืมอ่ะ
ไม่นะมันจริงๆมันเกิดขึ้นในปี199มันปีเกิดขึ้นในปี 1ช่วงเวลาที่เราประมาณเกิดประมาณ
หรอ อ๋อ สงครามเย็นนี่อยู่อะไรวะ
198 something จนถึง 1991จุดสิ้นสุดของ
อ่า
อ่าก็ยังเป็นเจนเราเจนเด็กเราอ่าโอเค
สงครามเย็นคือ 1991ที่สหภาพโซเวียตล่มสลายอันนี้คือ
อืม
อืม
จุดสิ้นสุดของสงครามเย็น
คุ้นมากเหมือนเคยสอบเลยนะคะ
ฉันเรียนมา
<laughs> เก่งมากอ๋อใช่เพราะอีนอตนะคะ
ใช่แล้วเรียนอันนี้ค่ะเรดัสเซียค่ะ
บอกเขาไปสิคะว่าอีนอตเรียนจบอะไรมา
อ๋อโอเคมีโอกาสได้เรียนเกี่ยวกับรัสเซียศึกษาเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเรีย่นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรมของสหภาพโซเวียตที่มัน
ใช อ่าฮะ
อันเนี้ย
ก่อนล่มสลาย
ก่อนล่มสลายมันเกิดขึ้นในช่วงโควอหรือสงครามเย็น
อ่า
ครับผม
สงครามเย็นที่เกิดขึ้นเป็นไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่1และครั้งที่2ทุกคน
อือหือ
มันเป็นสงครามโลกคล้ายๆครั้งที่3แต่ว่าเป็นสงครามทางด้านการพัฒนาขีปนาวุธ
อืมอืม อือหือ
อืมอืม
นวัตกรรมเกี่ยวกับอวกาศแล้วก็ทางด้านนวัตกรรมของเครื่องมือทางการรบ
ครับ
ทั้งโซเวียตและทางอเมริกามีความแข่งขันในการที่จะ สะสมอาวุธ
ครับ
เพื่อเป็นการเบ่งอำนาจทางการทหารและในข่ณะเดียวกันก็คือพัฒนานวัตกรรมของทางด้านอวกาศ
ใช อือหือ
ทีเนี้ยในช่วงระยะเวลานั้นนะครับสหภาพโซเวียตสามารถที่จะส่งนักบินอวกาศขึ้นไปในอวกาศแล้วกลับมายังประเทศกลับมายังโลกโดยสวัสดิภาพซึ่งเป็นการหยามหน้าสหรัฐอเมริกาในตอน
อืม อเมริกาอย่างรุนแรงอืม
ใช่ซึ่งมันทำให้เกิด ความกดดันกับองค์กรหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักคือนาซา
อืม ครับผม
ผู้หญิง 3 คนนี้เป็นตัวแทนของผู้หญิง 3 ประเภทด้วยกันเป็นผู้หญิงคนแรกก็คือเป็นนักคณิตที่เกี่ยวกับพวกฟิสิกส์คนที่2อ่ะเป็นนัก
อืม
ที่เกี่ยวกับทางด้านงานวิศวกรรม และคนสุดท้ายเกี่ยวกับด้านงานคอมพิวเตอร์
อ
อืมอื ม
ทั้ง 3คนทำงานอยู่ในองค์กรนาซาต้องช่วยพัฒนาศักยภาพทางด้าน
ม
อุตสาหกรรมอวกาศของสหรัฐอเมริกา
อืม
แต่ความน่าสนใจคือผู้หญิง 3 คนอยู่ในนาซาความวิศวะความทุกอย่าง ภาพที่ทุกคนเห็นคือวิศวะมันเกี่ยวกับผู้ชาย
อืม
แล้วผู้ชายเหล่านั้นไม่ใช่เป็นผู้ชายผิวสีเหมือนพวกเธอ แต่เป็นผู้ชายที่เป็นอเมริกัน white people
ครับผม
อเมริกัน
คิดออกแล้วว่าจะไปแนวไหน
นึกออกปะ
อืม
แล้วการที่
อือฮึ
3 คนนี้มีความเก่งมีความเก่ง มีความฉลาด หรือมีไหวพริบที่ดี แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือเขาโดนจัดเขาโดนไม่ให้โอกาส
อืม อื
แล้วเขาก็โดนกีดกัน
ม
เพียงเพราะว่าเขาเป็นไม่ใช่ผู้หญิงด้วยนะ แต่เป็นผู้หญิงผิวสี
อืมไอซี
ก็คือผู้หญิงก็คือในยุคนั้นก็ดูแบบว่า โดนจัดแล้ว
ใช่
โดนจัดโดนแบบกีดกันแล้วก็คือเป็นผู้หญิงผิวสีก็จะโดนแบบว่าไปอีกเหมือนยิ่งแบบว่าเป็นผู้ชายแล้วเป็นผู้ชายที่เป็นผิวสีและเป็นเกย์
เข้าใจมากอืม
ใช่
อืม
อะไรแบบนั้นเลยใน category แบบอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ย
ใช่มันแบบโอ้โห มันลงลงลงไปอีกอะไรเงี้ยแล้วทุกคนนึกภาพมันไม่ใช่ปัจจุบัน แต่มันคือเมื่อ 20 เกือบ 30ปีที่แล้ว
อืม
กับการที่คนคนหนึ่งที่เป็นผิวสีแล้วทำงานในองค์กร under pressure ในเรื่องของ Cold War ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
จะทำยังไงเนื่องจากผิวสีและโดนเหยียดหยามโดนคุกคามทางเพศแล้วอะแต่พวกเธอไม่ยอมแพ้และก็ยังต่อสู้และเชื่อมั่นว่าจะได้รับการ
อืม
ยกย่องและเป็นผู้เบิกทางของเทคโนโลยีอวกาศคนสำคัญของนาซา
อืม
โอ้ยเออฟังแล้วอยากดูมาก
เธอมันสนุกมันแบบ feeling good มากอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องขอสารภาพตรงๆว่าหนังเรื่องเนี้ยเราไม่ได้ดูมานานมากแล้วเว้ยจริงๆ
อือหือ
เรามาช่วงมาดูช่วงปีใหม่ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน recommend movie ที่เกิดขึ้นมาของ
อ่ะ
Netflix
อ่า
ครับ suggest ขึ้นมา
ถ้าเกิดใครเป็น subscriber ของ Netflix สามารถหาดูเรื่องนี้ได้เลย
เคยเคย เคยเห็นโปสเตอร์เหมือนกันแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่า
อยากดูเลยใช
ยังไม่ได้เข้าไปดูเหมือนกันอันนี้ยังไม่ได้ดูก็เลยแบบพยายามตามแต่ว่าน่าสนใจนะเพราะในความแบบ
่
category ที่แบบเป็นหนังแบบว่าเกี่ยวกับเรื่อง color อะ
อืม
เออเราจะชอบแอบไปดูเพราะว่าอย่างแบบหลายๆเรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่า
เออ
มันลึกดีแล้วมันก็ได้แตะถึงความแบบว่าจริงๆเราก็อยู่ในไทป์เราเพศเราก็อยู่ในไทป์ที่แบบว่า
ก็เป็น second นะ
โดนถูกบูลลี่
ถูกต้อง
เออใช
ใน
ก็คือ Asian
ยุค 90 จริงๆเราก็
่
ก็โดนอยู่เหมือนกัน
ถูก
เราเป็น Asian ที่เป็น LGBT อีกอ่ะเราจะกลายเป็นแบบโดนจัดเหมือนกันในยุค 90อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราดูแล้วมันก็แอบทัชในหลายๆเรื่องเหมือนกัน
อืม ครับ
เออใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง
จริงๆเราแนะนำหนังเรื่องนี้ให้กับทุกคนไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดท่านไหนหรือตัวเราเองเงี้
อืม
ครับ
ยเผอิญว่ามีโอกาสได้เรียนหรือว่าเข้าใจในบริบทสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะมันจะทำให้เราอินหรือว่า
ยิ่งทัชเข้าไปอีกเนาะ
ใช่เข้าใจมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยโอ้ยแบบอยากแนะนำตั้งใจมากๆอยากแนะนำให้ทุกคนไปดูเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสนุกมากจริงๆมีหรือแม้กระทั่งคุณไม่มีความรู้หรือเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์แต่ว่าตัวหนังที่มัน
อืม
ที่มันเล่าเรื่องออกมาแล้วว่าทุกคน get ได้โดยที่ไม่ได้ต้องเป็นหนังสมองบวมแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นหนังสมองเบาขนาดนั้น
อืม
อ่ะ
อืม
เรา
อู้
อืม
เชื่อว่า
ชอบจังประโยคนี้
หลังจากที่ทุกคนจบไปแล้วอะทุกคนจะได้ หนึ่งสิ่งสำหรับที่เราดูอะเราได้ความ respect เกิดขึ้นชัดเจนมากเลยอะเราไม่ได้
อืม
respect เขาหรืออะไรเงี้ยมันเริ่มต้นจากการ respect ตัวเองก่อนอะ
อืมโอ
เรารู้สึกว่า
อืม
้
มันเป็นได้ทั้งแบบหนังแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นหนังเสียดสีที่มันสอดแทรกความเป็นสร้างแรงบันดาลใจหรือให้แง่คิดดีๆอะไรเงี้ย
อืม แบบหนังจบแล้วเคาะหัวแล้วดังไม่ดังวงวงดังตึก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 เงี้ยหัวแน่นเลย
เออใช่ใช่อะไรเงี้ยซึ่งโปสเตอร์มันเป็นผู้หญิง3คนผิวสีอันนี้ เรายังไม่หลุด คอนเซปต์เราสารภาพตรงๆตอนแรกอะเข้าไปดูเพียงเพราะคิดว่ามันคือหนังคล้ายๆกับ Dream Girl ที่เป็นผู้หญิงร้องเพลง
เอ ออ่ะ
คือความน็อต
ผิวสี 3คน แต่ทีเนี้ยพอเข้าไปดูแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันค่อนข้างที่จะเป็น
เออ
หนังแบบ <coughs> อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ใช่สมองบวมแต่ก็ไม่ใช่สมองเบาขนาดนั้น
ครับ
อืม
อืม
แนะนำให้ทุกคนไปดูแล้วมาคอมเมนต์กันว่าทุกคนคิดยังไงหรือว่าตกตะกอนจากเรื่องนี้หรือมีพอยต์ไหนที่ทุกคนประทับใจ
ก็ถือว่าเลิศนะ
เลิศ ขออนุญาต
เรื่องถัดไปเราขอพูดแล้วกัน
ดีมาก
อ่าได้
เพราะว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ตบตีกับอ้อมเพราะว่าเรื่องของอ้อมอ่ะอยากพูดเหมือนกันแต่ว่าให้อ้อม
อ่ะ
อ่ะ
พูดเดี๋ยวค่อย
ได้ครับ
เสริมไปของเราคือเรื่อง 42
อ่ะ
42 งงไหมจริงๆแล้วสมมติว่าในคนอเมริกันจริงๆ42 คือทุกคนจะรู้กันเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้มันเกิดในยุค 1946
อ่า
เป็นยุคของแบบว่าพูดเลยแล้วกันคือแจ็คกี้โรบินสัน
อือฮึ
อืม
จริงๆแล้วว่า คนอเมริกันอ่ะจะชอบเบสบอลอยู่แล้วคือแบบมีแบบเป็นแบบ
ค่ะ อ่ะเป็นกีฬาประจำชาติถูกต้องถูกต้อง
เป็นกีฬาประจำชาติเขา เหมือนกระเทยก็คือกระเทยประเทศไทยก็คือเป็นวอลเลย์
วอลเลย์บอล สตรีเหล็ก
ใช่อะไรแบบเนี้ย
จุงโกสกะ
ใช่เป็นแบบว่า แบบกีฬาประจำชาติส่วนของเขาอะคือคนอเมริกันอ่ะคนอเมริกันเนี่ยเราพูดก่อนในยุคนั้นอ่ะเขาแบบว่าคนอเมริกันจริงๆอ่ะที่จะเล่นเบสบอลได้จริงคือคนผิวขาวสังเกตไหมในยุคเรา
เออ เบสบอล
เบสบอลใช่สมัยก่อนเลยอ่ะคือจะมีแต่คนผิวขาวเล่น
อ่า
เพราะว่าจะไม่มีคนผิวสีเลยคือเขาจะเหยียดเลยว่าเหมือนแบบว่า color line เขามีกฎหมายของ color line มาเลยเว้ยเออ color line มาว่าคนผิวดำไม่มีสิทธิ์เล่นกับคนผิวขาวเลย
โอ้ยจริงจริง ว่า เอ้ยอันนี้จริง คนผิวดำและคนผิวสีไม่สามารถขึ้นรถเมล์คันเดียวกันได้หรือขึ้นรถไฟ
ใช่
subway ใต้ดินก็ต้องขึ้นคนละขบวน
อืม
อืม
เออขอพูดไปด้วยอ่านพอไปด้วยเพราะว่าจริงๆเราจำพศไม่ได้เราจดไว้อะไรเงี้ยเอออย่างปี1887อย่างเงี้ยจริงๆแล้วอะแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
สมัยนั้นอะเป็นสมัยที่เหมือนแบบว่าคนผิวดำอะเพิ่งแบบว่าเขาเรียกอะไรเลิกทาส
อืม
ยังแบบยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้มียังมีกฎ color line ออกมาเพื่อกีดกันไม่ให้คนดำอะเล่นเล่นเบสบอลอาชีพกับคนผิวขาวเลยแต่แจ็คกี้โรบินสันอะคือคนแรกของโลกของอเมริกาของอเมริกาดิขอโทษของอเมริกาเลยที่ได้จดสัญญาได้จดแบบจดเลยเว้ยได้เล่น
อืม ที่เป็น official อะไรเงี้ย player ใช่ปะ
official เลย แล้วซึ่งคือเลข42คือเป็นเลขที่ แจ็คกี้โรบินสันอะเป็นเลขเสื้อของเขาเป็นเลขที่ชอบถ้าเกิดว่าตอนนั้นอะเป็นประวัติเรื่องนี้เป็นชีวประวัติของแจ็คกี้โรบินสันเลย
อ๋อ
อ่าฮะ
ที่แบบเรื่องราวตั้งแต่ใช่ true story เลยเพราะว่าเรื่องราวที่ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะแบบเข้ามาเล่นเบสบอล
Based on true story อืม
จนจบจนประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้เลยแล้วคือเรื่องเราจะมันก็เลยมีวันเลยเว้ยวันแจ็คกี้โรบินสันคือทุกปีอ่ะคือวันที่เท่าไหร่นะวันที่15พค ของทุกปีอ่ะนักเบสบอลอาชีพอ่ะจะใส่เสื้อ42เว้ย
อืม
โอ
เอ้้ยอิมแพค
เพื่อเป็นการแบบ
มาเฉลิมฉลอง
ค่ะ
เฉลิมฉลองและเชิดชู
คือกลายเป็นแบบว่า True Legend of America เลย
ใช่ไหม
อ๋อ
เว้ยอันเนี้ยคือทุกคนเราไปหาดูได้
อู้
42 คืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราอ่ะชอบลองจากเรื่องนี้อันจริงเรื่องแรกอ่ะชอบ
ประวัติศาสตร์เนาะ
GreenBook แต่อ้อมไปแล้วเรื่องสองอ่ะคือเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกถึงการโดนบูลลี่เพราะเรื่องเนี้ยมันบอกเลยว่าการที่คนไม่ยอมรับมันเป็นยังไง
อืม อืม
คนในทีมมันเจ็บที่สุดคือคนในทีมมันไม่ยอมรับแล้วคนแบบคนข้างนอกอ่ะเขามาด่าจริงๆคนข้างนอกมาด่าเราให้ตายแค่ไหนแต่กลายเป็นคนในทีมเราแบบ เห็นด้วยกับเขาอะมันเจ็บนะเว้ยอะไรแบบเนี้ยคือเรื่องเนี้ยบอกแบบนี้เลยเว้ยเป็นประวัติศาสตร์จริงๆเลยแบบและเป็นเรื่องจริงๆคือแบบว่าเอามาเขียนจริงๆจาก
อืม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 
True Story เลยแล้วรู้สึกว่าคุ้มมากถ้าดูใครที่รู้สึกว่าอยากดูเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า แบบ การพูดถึงเรื่อง color line หรือการแบบการไม่ยอมรับของ
เออ
color line อะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปเรื่องของปี 1887 ก่อน 1887 ที่บอกอันนั้นอะคือเป็นปีที่มัน
อืม
conflict มากๆระหว่างกันที่มีทีมฝั่งหนึ่งไม่ยอมรับ
อื
กับคนผิวดำ
อืม
มอืมอืมอืม
เข้ามา ให้เข้ามาเล่นในเรื่อง Major League
ครับ
อืม
แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งคือประกาศไปแล้ว Official ไปแล้วว่าประกาศแบนคนดำไม่ให้เข้ามาเล่นแบบ
อ๋อ
Official League เลยแบบว่าเหมือนแบบว่า Major League Color Line ไม่มีสิทธิ์เล่นเลยเป็นการ
ครับ อืม
conflict มากเลย1887 แต่ในปีของแจ็คกี้โรบินสันคือมันปี 1946 คือมันแบบข้ามมาเลยเว้ยคือ
ครับ
อืม
ข้ามมาเป็นปีแรกที่ทำลายแบบ icebreaker ของคนในอเมริกาคือแบบว่าคนอเมริกาเลยคนดำของอเมริกาเลยที่บอกว่า มึงเราต้องเริ่มได้แล้วอะ เพราะว่ามันจริงๆ1887อะปีนั้นอะคือ
อืม
มัน20 ปีแล้วสำหรับการประกาศเลิกทาสแต่ทุกคนก็ยังไม่ได้ยอมรับขนาดนั้น
อ่าอ่า
คือมันเป็นเวลาที่แบบว่าทุกคนยังรู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ทำไมฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเกิดการที่แบบสิ่งที่คนดำจะต้องเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่ง พอมีแจ็คกี้โรบินสันออกมามันเป็นการเป็นจุดผุประกายที่
อืม
ทุกคนต้องเห็นแล้วว่า
ครับ
วันนี้คนดำก็คือคนปกติ
อืม
ใช่ ต้อง state เขาเป็นคนหนึ่งคนน่ะ
คือมันเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงอะแกคือเราชอบที่ว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วมันแบบเนี่ยวันนี้อเมริกาทำให้เห็นแล้วแล้วประเทศอื่นหรือคน คนประเทศอื่นที่ยังไม่ได้ยอมรับทำไมต้องอยู่ตรงที่เดิมอะไรเงี้ยซึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเราชอบหนังแบบนี้ที่มันสามารถ
อืม อืมอืม อืม
เออฉันชอบ
การป่าวประกาศอ่ะการพูดออกมาเป็นให้ม่อ่ะคนอาจจะดูหรือไม่ดูก็ได้แต่พอมันทำเป็นหนังอ่ะ
หนังแบบนี
จริง
หลายๆคนจะได้ดูและจะได้รู้สึกอ่ะเพราะว่าหนังคนดำหลายๆเรื่องอ่ะมันทำให้เรารู้สึกถึงเราเข้าใจตัวเราเองว่าแบบเราต้องทำยังไงกับคนที่ต่างจากเราหรือไม่ได้เหมือนเราไม่ใช่ว่า
ค่ะ
LGBT หรือคนดำหรืออะไรอย่างเงี้ยสูงเตี้ยเตี้ยอย่างที่น็อตบอกว่าเตี้ยสูงดำขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมีหรือแบบคนที่หน้าตาดีหรือแบบ
เออเขาคือคนนะทุกคน
beauty privilege คำนี้อะ
อืม
คือคำนี้เป็นคำที่แบบบอกได้เลยว่าวันนี้ความเท่าเทียมมันยังไม่ได้มีขนาดนั้นเลยอ่ะคือเรื่องนี้สามารถบอกได้เลยเว้ยเราชอบมากจริงๆจริงไม่เบื่อด้วยนะหนังเรื่องนี้ไม่เบื่อเลยจริง
ครับ ฟังแล้วอยากดูเลยอ่ะชอบชอบชอบ จริงๆออกตัวว่าเป็นแนวหนังที่ชอบเราชอบดูหนังแบบแนวสารคดีเล็กๆแนวแบบ
อืม
based on true story
ให้มีตะกอนความคิดเนอะอะไร
เออแล้วก็
อืม
เงี้ย
ดูหนังแนวที่แบบมันสร้างจากเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะชอบมาที่เรื่องสุดท้ายที่ไว้ได้เกริ่นไปแล้วแหละว่าอ้อมเลือกเรื่องอะไรมานั่นก็คือ GreenBook จ้า
แล้วไม่เบื่อนะไปชีวประวัติอ่ะอืม อืม ชอบมากชอบเรื่องนี้มาก
หนังออสการ์ใน
เป็นหนังออสการ์
ใจที่เราดูมากกว่า5รอบแล้วทุกคนและคิดว่าน่าจะมีรอบถัดไปได้ไม่ยากเลยจริงๆเล่าคร่าวๆหนังเรื่องนี้
วาย
based on ปีที่ทุกคนกล่าวถึงเลยด้วยความที่มัน based on อเมริกา
ยุคนั้น
เออเออ
ทั้งหมดอะเนาะ
<laughs> ยุคนั้น
ยุคนั้นนะทุกคนอันนี้
80 90
ขยับมาจากวัยนิดนึง
อ่า
มันจะอยู่แกประหว่างวัยเนี่ยเริ่มก่อนแล้วก็มาเป็น
เนาะ
เราแล้วก็มาเป็นตัวน็อต
อ๋อ
เออใช่ใช่
ยุคของอ้อมจะอยู่ช่วงประมาณ60 30ถึง
อ่
อ่า
60อะไรอย่างเงี้ยซึ่งช่วงนั้นนะมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงเลยทุกคน
า หู 30 60 ขึ้นหนักมาก
มัน ชื่อคู่มือ GreenBook ชื่อเต็มๆอ้อมจำไม่ได้ขอโทษด้วยแต่สุดท้ายมันย่อเรียกว่า GreenBook
อืม
หนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือให้คนดำใช้ชีวิตในอเมริกายังไงให้รอดปลอดภัย
อืม อยู่รอด
ใช
คู่มือนี้มันจะบอกหมดเลยว่าเส้นทางที่เขาสามารถใช้ได้ร้านอาหารที่เขาสามารถ
่
สามารถกินได้เออ
กินได้ โรงแรมที่เขาสามารถพักได้ ซึ่งมัน based on true story อิงประวัติศาสตร์ณช่วงนั้นจริงๆที่มันเกิดขึ้น
ขนลุกขนลุกมาก
กูร้องไห้หลายรอบมากเรื่องเนี้ย
เราชอบมากเรื่องนี้มันดำเนินเรื่องผ่าน2ตัวละครหลักเล่าคร่าวๆนะทุกคนจะมี1ตัวละครชื่อว่าโทนี่ลิฟ
โทนี่เลฟ
โทนี่ลิฟเนี่ยจับพลัดจับผลูกลายมาเป็นคนขับรถให้กับนักเปียโนมือหนึ่งซึ่งเป็นผิวสี
อืม อืม
ชื่อว่าดอนเชอรี่ขออนุญาตเปิดไปด้วยนิดนึงนะทุกคนกลัวอ่านชื่อผิดถูกต้อง
กลัวจะผิดเหมือน
Non the
ดอนเชอ
กัน
Cherry
รี่ซึ่งเขาเป็นนักเปียโนคลาสสิกผิวสีแบบระดับโลกทุกคน ฐานะเขาร่ำรวยมากแต่พอเขาเป็นผิวสีอะมันกลายเป็นเขาไม่ได้ privilege ขนาดนั้นทุกคนคิดออกไหมแล้วด้วยความที่สองคนนี้มันแตกต่างกันมากทั้งฐานะทางสังคมเอ่ยอะไรเอ่ยแต่เขามีข้อตกลงร่วมกันที่ทำให้โทนี่ลีบากลายเป็นคนขับรถของดอนซึ่งดอนอาจจะต้องไปทัวร์รอบอเมริกา
อืม privilege ใช่
อืม
ในการจัดคอนเสิร์ตทั่วอเมริกาแล้วเขาก็ต้องไปภายใต้ หนังสือเล่มนี้ก็คือ
กินเล่ม
GreenBook ซึ่งระหว่างทางที่เขาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะทุกคนมันเต็มไปด้วยสิ่งอะไรที่มันทัชเรามากทั้งมิตรภาพทั้งความแตกต่างของแบบฐานะชนชั้นแล้วผิวสีมันกระแทกใจเราสุดๆไปเลยอะดอนเชอรี่เป็นตัวละครที่แสดงดีมากแล้วก็ทั้งสองตัวละครเนี่ยเขาค่อนข้างแบบเล่นแล้วแบบมันอินอะทุกคนมันมากกว่าเส้นความสัมพันธ์ที่เราสัมผัสได้คือเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบชู้สาวความรักหรืออะไรแต่มันคือความสัมพันธ์ของมนุษย์ด้วยกัน
แล้วมัน coming of age ด้วยเว้ย
มัน coming of age มากมากมันคือการปลดล็อกตัวละครอะไรบางอย่างคือปมของโทนี่ริปอะตอนแรกเขาเกลียดคนผิวดำมากเขา
ใช่ ขอ spoil หนึ่งซีนได้ไหมเราขอ
แบบ
spoil เราชอบซีนนี้ที่รู้สึกว่า
ได้
Impact สำหรับเราแล้วเรารู้สึกน่าชามากคือซีนที่เขาเอาแก้วน้ำของพนักงานที่คนดำมาซ่อมบ้านอะ
อืม อ่ะ
แล้วทิ้งขยะ
ทิ้ง
เพราะว่าแบบคนดำแดกเหรอ
ไม่อยากใช้ศัพท์
ไม่ใช้
น่าชามากซีนนี้เป็นซีนที่กูวนอย่างเงี้ย
อืม
ทำได้ไงวะหนังมันคิดได้ไงทำไมเอานี้ออกมา
อืม นั่นแหละคือตัวละครโทนี่ลิฟในฉากแรกโทนี่ลิฟเป็นคนที่เหยียดผิวสุดๆแต่ทุกคน
อืมใช่ ที่สุดอะ
แต่สุดท้ายเขาต้องยอมแลกอะไรบางอย่างเพื่อที่จะแบบต้องมายอมลดคุณค่า
ลดคุณค่
เอาง่ายๆ
ของตัว
า
เรื่องเนี้ยคือ
เองอะ
เออ
เรื่องของอำนาจเงิน
ไปเป็น ถูกต้องไปเป็นคนขับรถให้กับคนผิวสีที่เขาเกลียดมากๆแต่ระหว่างการเดินทางที่ใช้ GreenBook ในการเดินทางไปทั่วอเมริกาทุกคนสิ่งที่มันได้มากกว่าวิวทิวทัศน์ที่สวยงามการแสดงเปียโนที่โคตรคลาสสิกเพลงโคตรดีสิ่งที่มันเติบโตระหว่างคนสองคนนี้แม่ง
จริง
touch มากมากจริงๆมันเป็นมิตรภาพที่ต้องบอกไปว่ามันไม่ใช่เชิงชู้สาวมันไม่ใช่เชิงแบบหนังเกย์หรืออะไร
ไม่วายใดๆ
ไม่วายใดๆ
ขอร้อง
แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ โคตรดีอ่ะ
เออ
เอา
มันความ
จริง
ความสัมพันธ์จริงๆเว้ย
สัมพันธ์ของมนุษย์สองคนนะทุกคนและเราอยากให้ทุกคนไปตามความ coming of age ของโทนี่ลิฟว่าสุดท้ายแล้วว่าจากคนที่เขาแบบเป็นคนอเมริกาทั่วไปในยุคนั้นน่ะเขากลายมาเป็นคนที่ยอมรับเรื่องนี้ได้ยังไงก้าวผ่านความเป็น ผิวสีก้าวผ่านทุกอย่างทุกคนไปได้ยังไงอันเรื่องนี้อยากให้มาหาคำ
อืม
และหนังเรื่องนี้ก็การันตีด้วยรางวัล
ตอบด้วยกัน ออ
เยอะม
ต่างๆมากมายหนึ่ง
สการ์
าก
ในนั้นก็คือออสการ์ยอดเยี่ยม
ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะ
เรารู้สึกว่ามันตอบไปแล้วแหละเราเคยมีภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอย่างเช่นคลิปที่แล้วเป็น
อ่ะ Parasite
Parasite ไปอะไรเงี้ยแหละคนก็น่าจะรู้จักว่าแล้วน่าจะนึกถึง
อืม
อือหือ
standard หรือ qualify ของการที่จะเป็นหนังภาพยนตร์ยอดเยี่ยมของออสการ์ได้
อื
GreenBook เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
ม
เราว่า แม้ว่าเราจะอวยขนาดไหนอะไรเงี้ยเรามันดีอยู่แล้วแหละ
มันไม่เกินจริงเลยทุกคน
เอาง่ายๆเราว่าสายหนังอ่ะ
ใช่ แล้วทุกคนมันมีตาออสการ์แปะอยู่แล้วใครที่เคยดูคอมเมนต์เลยแบบที่ไว้บอกว่าชอบฉากไหนหรือรู้สึกอันไหนมันโดนเพราะว่าเราเองอยากร่วมอะไรนะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูอ่ะไปดู
คงดูอยู่แล้วอ่ะอืม อืม อืมแบบ เราขอเสริมนิดนึงนิดนึงแบบ ไปดูเลย
เป็นหนังอีกอันหนึ่งที่ มันมีคุณค่ามันตกตะกอนชีวิตเธอจริงๆ
จริงมันตกผลึก
อืมเราขอเสริมนิดนึงสำหรับเราว่าพูดถึงออสการ์มาแล้วว่าหนังออสการ์หลายๆเรื่องเป็นหนังที่แบบจะเข้าใจยาก
อืม
จะเป็นหนังที่รู้สึกว่าดูแล้วจะไม่สนุกจะแบบว่าจะต้องทำเพื่อเอารางวัลอะเป็นทุกคนจะคิดแบบนั้นเว้ยในสมัยก่อนแต่พอหนังในยุคนี้เป็นยุคที่ทำออกมาแล้วเข้าใจได้เป็นหนังที่แบบแตะสังคมเป็นหนังที่ทำให้สะท้อนสังคมในเรื่องของปัจจุบันว่าทำให้มันดีขึ้นอย่างไรอะไรเงี้ย
อืม อืม อย่า
จริง
เออจริงๆแล้ว
โอ๊ยจ้ะ
แล้วยิ่งต้นกำเนิดของรางวัลออสการ์มันคือฝั่งนั้นอยู่แล้ว
มันแบบ ใช่
ใช
แล้วฝั่งนั้นเขามาให้
อะไรเงี้ย
่
เขาสะท้อน
รางวัลในเรื่องที่
มัน
คือมันคือความ
มันต้อง move ได้แล้ว
dedicate issue เขาอะ
ถูกต้อง
สำหรับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
มัน move แล้ว 100% ของคนการที่เขาทำหนังมันคือสื่อสื่อหนึ่งที่สะท้อนกลับไปในยุคหนึ่งนั่นแหละว่าแบบ
อืม อืม
มันเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่ตอนนี้คือมันซีวิไลซ์แล้วทุกคนสามารถเอาเรื่องนี้มาเป็นบทเรียนมาเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งและตอนนี้คือมันอเมริกาเขาถึงเป็นชาตินิยม
ใช
ต่อนนี้ได้เขาก็ก้าวผ่านได้แล้วจริงๆเรารู้สึกว่าคอนเทนต์เนี้ยที่เราตั้งใจจะทำเลยอ่ะมัน relate มาที่ประเทศเราเว้ยคือเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ใช่เราไม่ได้มีการเหยียดผิวหรืออะไรกันในแง่ของเชื้อพันธุ์แต่สุดท้ายสีผิวเราอ่ะมันก็คือคนละเฉดอยู่ดีมันก็ยังมี่เรื่องนี้ทุกคนในสังคมของคนไทยเราก็ยังให้ความ
อืม ใช
beauty privilege ผิวขาวคือสวยผิวขาวคือสวยสุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ยิ่งขาวยิ่งด
รู้สึกว่านั่นอ่ะ ยิ่งีขาวคือยิ่งแพงอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีช่วงหนึ่งที่เราแบบอยากผิวขาวกูต้าเลยเธอฉันเคยสารภาพฉันไม่เคยฉีดกูต้าเลย
อ่ะถูกต้อง อืม
ฉันก็เคยฉี่สมัยนั้นเป็นช่วงหนึ่งที่แบบ
เอออย่างเงี้ยการจะทำยังไงแบบพอช่วงระยะเรารู้สึกว่าช่วงนั้นอะมันเป็นเราเองอาจจะไม่มีโอกาสได้ดูหนังเหล่านี้เพื่อเพิ่ม
อ่ะถูกต้อง
ได้วัยเราด้วยแหละอืม
คุณค่าหรือว่าตะกอนในความคิดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ใช่
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่พวกเราตั้งใจมากๆที่อยากจะให้น้องๆที่เคยดูอะไรเงี้ยแล้วยังคงมีค่านิยมหรือเรื่องรู้สึกว่า
ใช่ใช่ อืม
ยังยึดติดอยู่อย่างนั้นอะไม่แปลกที่น้องจะยึดติดเพราะพวกพี่ก็เคยยึดติดมาก่อน
ถูกต้อง
เราก็เคยผ่านกันมาเนาะ
แต่ว่าวันหนึ่งที่มัน
ใช่
อืม
ผ่านมาแล้วมันโตมาเพียงแค่ว่าเราอาจจะไม่มีใครที่ช่วยพูดหรือ
อืม
support ให้เราข้ามผ่านจุดนั้นได้เร็วยิ่งขึ้นคลิปเนี้ยหรือ
อืม
อืม
ว่าความตั้งใจของคลิปเนี้ยอาจจะทำให้น้องๆอะ เป็นแรงขับเคลื่อนที่น้องได้เห็นหรือว่าให้ value กับสิ่งที่ตัวเองมีได้เร็วมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องให้
อืม
แล้ว enjoy แล้วอยู่กับ
value กับตัวเอง
จริงจริง
มันแบ บมีความสุขไม่ผิดอยากจะขาวขาวได้นี่ทุกวันนี้ก็ยังทาครีมผิวขาวอยู่แต่ว่า
ใช่ อืม
ทำยังไงให้เราเองอะตัวเราเองรู้สึกว่า happy
ก็จะยอมรับตัวเองมากกว่าเนาะจริงๆแล้ว
และมีความสุข
ใช่
แบบ
อะไรเงี้ย
มันคือการยอมรับตัวเองก่อน
ทุกวันนี้ไว้ก็ยังยอมรับตัวเองไม่ได้ว่าเป็นคนสกปรก
ตัวเองจริงๆอ่ะ ใช่ ไม่คือการยอมรับตัวเองเหรอเพราะว่าเหมือนอย่างเรื่องอะไรเรื่องผิวขาวจริงๆแล้วเราเคยฉีดเหมือนกันเราก็ฉีดเหมือนน็อตแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอทำไปสักพักเรารู้สึกว่าการที่มาส่องกระจกแล้วเราต้องทรมานในการมานั่งแบบ
เข้าใจปะ
ไปแบบไปฉีดทุกๆเดือนหรือทำอะไรแบบเนี้ย
จ้ามีคนทรมานจ้า
มันเพื่ออะไร มันเจ็บค่ะมันเจ็บไปหมดเลยนะคะปาหลอกจริงๆก็ยังชอบอยู่ค่ะ
ไอซี
แต่คือเรารู้สึกว่าเรายอมรับตัวเองได้มากขึ้นหมายถึงว่าการ
ใช่
ใช่
ดูอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องโหยหาว่าฉันต้องขาวที่สุดฉันต้องรู้สึกว่าเป็นคนนั้นคนนี้แต่การที่เราเป็นตัวเองได้ดีที่สุดอ่ะมันทำยากที่สุดเว้ย
นั่นแหละ
หุย คลิปนี้พูดดีมากอ่ะ
จริงเราว่ามันสุดท้ายมันกลับมาที่แบบ
จริง
human is human คนคือคนทุกคน
จริง
ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราคือคนเหมือนกัน่
ใช
เราต้องเริ่มจากการยอมรับตัวเองก่อนแล้วเราถึงจะไปยอมรับทุกคน
แล้วคนอื่นได้ถูกเราต้องให้เธอต้องให้คุณค่าตัวเองก่อน
ไปยอมรับคนอื่นได้ ให้คุณค่าตัวเองก่อนนี่
อืม
จริงๆพอให้คุณค่าตัวเองดีแล้วมันจะแบบ
คือสิ่งที่เรา ตั้งใจมากๆกับคลิปนี้เรารู้สึกว่าหนังที่เราเลือกมามันเล่นประเด็นของสีผิวค่อนข้างที่จะแบบดีมากๆ
ใช่
หนักมาก
แล้วก็มีหลายๆยุคที่คาบเกี่ยวกันถ้าทุกคนเห็นยุคสมัยมันต่อเนื่องกันเลยเพราะฉะนั้นนะมันแทบจะเป็นแบบปีที่เกิดขึ้นยาวนานมากๆกว่าที่อเมริกาเขาจะปลดล็อกเรื่องนี้ได้มันก็นานเพราะฉะนั้นในสังคมไทยเราก็เช่นกัน
ใช่
ทุกอย่างต้องใช้เวลาทุกคนมันเริ่มที่เรานี่แหละเราไม่ต้องไปแบบเริ่มจากคนอื่นเราเริ่มที่ตัวเราเองเราให้คุณค่ากับคนรอบข้างเรารักตัวเราก่อนเราว่าแบบอันเนี้ย
โน
impact ที่สุดละสุดท้ายมันก็จะกลับมาที่ตัวเราเองว่าแบบเราจะมองทุกคนเท่ากันแค่นั้นเอง
อืม อืม
ถูกต้องจ้ะ
ทุกคน
ใช่หรือใครมีหนังอะไรแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องสีผิวเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึก
ไป คอมเมนต์มาเลย
บอยมันเลยนะคะ
ว่าแบบ มันเป็นหนัง
คอมเมนต์มา
category นี้เลยเว้ย
พี่ห้ามพลาดทำไมไม่มีเรื่องนี้อะ
คอมเมนต์มา ใช
เออบอ่
ค่ะ
คอมเมนต์มาเลยเพราะว่าเราจะไปดู
กเลยค่ะ เราได้แค่สามเรื่องเราได้แค่สามเรื่องค่ะคุณ เราก็คิดเยอะเหมือนกันนะฮะว่าเราจะเลือกเรื่องไหนมานะฮะ
ถูกต้องโอเค
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และก่อนจากกันนะคะก็อย่าลืม
กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
กด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยค่ะ
พร้อมกันนะเรายังมีอีก3ช่องทางให้พูดคุยกันนะตัวเองไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือว่า Instagram ชื่อว่า Watch
WatchwhyChannel ตรงนี้นะครับ
Channel ข้างล่างนี้เลย แล้ววันนี้พวกเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าว่าจะเป็น category เป็น movie หรือซีรีส์ประเภทไหนเนอะ
ยังไงอะไรนะคะ ถูกต้อง ใช่แล
ใช่แล้วคร้
แล้วพบกันใหม่
ว
ับ
โอกาสหน้าวันนี้เรา3คนลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครั
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บบ๊ายบาย
ย